นิทานพื้นบ้านภาคกลางเรื่องนางพญากาเผือก เรื่องนางพญากาเผือกนี้เป็นตำนานพื้นบ้านไทยภาคกลางที่พยายามอธิบายความเกี่ยวพันของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ซึ่งเชื่อกันว่าในภัทรกัปนี้จะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้สั่งสอนมนุษยชาติห้าพระองค์คือ พระกกุสันโธพระโคนาคมโนพระกัสสปะพระสมณโคดมและพระศรีอาริยเมตไตรปัจจุบันเป็นศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่มีระยะเวลา ห้าพัน ปีต่อไปก็จะถึงศาสนาพระศรีอานจนสิ้นภัทรกัปนี้ ตอนจะสิ้นภัทรกัปสังคมจะเสื่อมเป็นกลียุคแล้วเกิดไฟบรรลัยการล้างโลกขึ้นครั้งหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามตำนานเรื่องนางพญากาเผือกนี้ได้กล่าวถึงพระพุทธเจ้าห้าพระองค์แต่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่อยู่ในพุทธประวัติเพียงนำชื่อพระพุทธเจ้ามาเกี่ยวข้องบางตอน โดยใช้วิธีอธิบายแบบลากเข้าความซึ่งอาศัยเสียงของคำที่ใกล้เคียงกันกกุสันโธเป็นชื่อพระโพธิสัตว์ที่แม่ไก่นำไปเลี้ยงจะเห็นว่าสองพยางค์แรกมีเสียงใกล้เคียงกับคำว่ากกุดซึ่งแปลว่า นกเขาหรือนกพิราบ และใกล้เคียงเสียงแม่ไก่เวลาเรียกลูกมาหากินองค์ที่นาคเลี้ยงเรียกว่าโคนาคมโนมีคำว่านาคอยู่กลางคำองค์ที่เต่าเลี้ยงชื่อว่ากัสสปะก็ลากเข้าหาคำบาลีว่ากัจปะแปลว่า เต่าองค์ที่วัวนำไปเลี้ยงชื่อว่าโคดมมีคำว่าโคนำหน้าและองค์ที่ราชสีเก็บได้มีคำว่าสีนำหน้าคือสีอาริยเมตไตร เนื้อเรื่องจึงเป็นจินตนาการของคนโบราณ ที่สร้างเรื่องราวขึ้นมาเล่าสู่กันฟังเพื่ออธิบายสาเหตุของพิธีลอยกระทงซึ่งในบางท้องถิ่นอาจจะมีเรื่องราวแตกต่างกันไป มีเนื้อเรื่องดังนี้ นางพญากาเผือกทำรังอยู่บนต้นไม้ใกล้ฝั่งน้ำมีไข่ห้าฟองครั้งหนึ่งเกิดพายุและฝนตกหนักได้พัดต้นไม้โค่นลงแม่น้ำไข่ทั้งห้าฟองของนางพญากาเผือกลอยกระจัดกระจายไปตามกระแสน้ำฟองที่หนึ่งแม่ไก่เก็บได้ ฟองที่สองนาคเก็บได้ฟองที่สามเต่าเก็บได้ ฟองที่สี่วัวเก็บได้ส่วนฟองที่ห้าราชสีห์เก็บได้สัตว์ทั้งห้าก็นำไข่ไปกกจนเกิดเป็นตัวเมื่อไข่ฟักเป็นตัวกลับกลายเป็นเด็กชายทั้งห้าคน และสัตว์ที่เลี้ยงดูเด็กทั้งห้าก็ตั้งชื่อตามลำดับดังนี้คือกกุสันโธโคนาคมโนกัสสปะโคดมและสีอาริยเมตไตร ครั้นเจริญวัยเด็กทั้งห้าก็พยายามถามหาพ่อแม่เดิมของตน สัตว์ที่เป็นแม่เลี้ยงก็เล่าได้แต่เพียงว่าเก็บไข่ที่ลอยน้ำมา เด็กทั้งห้าจึงลาแม่เลี้ยงติดตามหาพ่อแม่เดิมของตน แต่ละคนต่างก็เดินทางพเนจรติดตามหาพ่อแม่เลียบริมฝั่งแม่น้ำ ในที่สุดได้เดินทางมาพบกันและได้ไต่ถามความเป็นมา ซึ่งทุกคนต่างก็ทราบว่าตนเกิดจากไข่ลอยน้ำเหมือนกัน และเกิดในวันเดียวกันเป็นที่อัศจรรย์ใจนักก็เลยคิดว่าน่าจะมีแม่เป็นคนคนเดียวกัน จึงร่วมเดินทางติดตามแม่ด้วยกันทั้งห้าคน เด็กทั้งห้าได้สืบเสาะหาแม่เท่าใดก็ไม่มีใครทราบ จึงทำพิธีเซ่นสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้บอกทิศทางติดตามแม่ด้วยบุญบารมีของเด็กทั้งห้านางพญากาเผือกซึ่งตายไปแล้วเกิดเป็นเทพอยู่บนสวรรค์ก็มาปรากฏตัวให้เห็น และบอกว่าตนเป็นแม่เด็กทั้งห้านางได้บอกสาเหตุที่ลูกได้พลัดพรากกันเมื่อครั้งเกิดพายุใหญ่เด็กทั้งห้าจึงถามว่าพวกเขาอยากจะตอบสนองคุณมารดาจะกระทำได้โดยวิธีใด นางพญากาเผือกจึงบอกว่าในวันเพ็ญเดือนสิบสอง ซึ่งเป็นวันที่พลัดพรากกันให้ลูกๆทำกระทงลอยน้ำไปหาแม่โดยนำไข่สัตว์มาใส่ในกระทงและนำด้ายมาทำเป็นรูปเครื่องหมายตีนกาจุดไฟลอยไปตามน้ำพระคงคากระทงจะไปถึงแม่ หลังจากนั้นเด็กชายทั้งห้าก็ทำกระทงลอยน้ำในวันเพ็ญเดือนสิบสองทุกปีและผู้คนอื่นๆต่างก็ทำกระทงลอยน้ำตามเด็กทั้งห้าจึงมีการทำพิธีลอยกระทงสืบมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทดแทนบุญคุณของผู้มีพระคุณกระทำได้หลายวิธี ทั้งนี้ ผู้รำลึกถึงและทดแทนบุญคุณของบุพการีคือผู้เจริญ